Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังและมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก นั่นคือ F-15C Eagle เครื่องบินขับไล่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ครองน่านฟ้าอย่างแท้จริง เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัทแมคโดนัลล์ดักลาสของสหรัฐอเมริกา และต่อมาโบอิงได้รับหน้าที่ผลิตต่อเนื่องมันถูกนำเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1970 และยังคงถูกยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศมาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะรุ่น F-15C ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อการรบอากาศสู่อากาศโดยเฉพาะ ก่อนอื่นเรามาดูสมรรถนะของ F-15C กันก่อนจุดเด่นที่สุดของมันคือพลังขับเคลื่อนและความคล่องตัว F-15C ติดตั้งเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW220 หรือรุ่น 229 จำนวน 2 เครื่องโดยแต่ละเครื่องให้แรงขับมหาศาลสูงสุดกว่า 23,000 ปอนด์และเมื่อใช้ Afterburner ก็สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงแมค 2.5 ซึ่งเร็วกว่าหรือเทียบเท่ากับเครื่องบินรบใดๆในยุคนั้นความเร็วที่เหนือกว่าศัตรูนี้ทำให้มันได้เปรียบในสนามรบอย่างมาก นอกจากความเร็วแล้ว F-15C ยังมีรัศมีปฏิบัติการที่กว้างสามารถบินได้ไกลเกือบ 1,900 กิโลเมตร หากติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม ทำให้มันไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่ป้องกันน่านฟ้าเท่านั้น แต่ยังเหมาะสำหรับภารกิจสกัดกั้นระยะไกลอีกด้วย ด้านอาวุธ F-15C ก็ถือว่าน่าประทับใจมาก มันติดตั้งปืนกล M61 บูลกันขนาด 20 มิลลิเมตร และสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้หลายชนิด เช่น M-7 Sparrow M-9 Sidewinder และ AIM 120 AMRAAM โดยเฉพาะ AIM 120 ที่มีชื่อเสียงเรื่องประสิทธิภาพในระยะกลางถึงไกล ทำให้ F-15C มีความสามารถในการต่อสู้ทั้งระยะใกล้และไกลได้อย่างยอดเยี่ยม บันทึกการรบของ F-15C ก็แทบจะไร้ที่ติตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาเครื่องบินตระกูล F-15 มีชัยชนะทางอากาศมากกว่า100 ครั้งโดยไม่เคยถูกศัตรูยิงตกเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันจึงถูกเรียกว่า นักรบผู้ไร้พ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกองทัพอากาศอิสราเอลใช้ F-15 ในสงครามตะวันออกกลางและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่กองทัพอากาศสหรัฐเองก็นำ F-15C เข้าร่วมในสงครามอ่าวและสงครามอิรักเพื่อครองอำนาจทางอากาศ ปรัชญาการออกแบบของ F-15C นั้นชัดเจนคือ บินได้สูงกว่ามองได้ไกลกว่าและเร็วกว่าศัตรูเพื่อให้ทำได้ตามนี้ F-15C จึงติดตั้งเรดาร์สมรรถนะสูงอย่างAPG 63 และต่อมาได้รับการปรับปรุงเป็น AESA ราดาร์รุ่นใหม่ที่ยังคงใช้งานได้ดีแม้ในศตวรรษที่ 21 ถ้าเรามองเรื่องราคาในช่วงแรกแรกที่ผลิต F-15C แต่ละลำมีมูลค่าประมาณ 29 ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปค่าบำรุงรักษาและการอัปเกรดทำให้ราคาจริงสูงขึ้นมาก ปัจจุบันแม้ F-15C จะทยอยปลดประจำการแต่รุ่นใหม่ที่มาแทนคือ F-15EX มีราคาลำละราว 80-90 ล้านดอลลาร์พร้อมระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย แม้ว่าในปัจจุบันเครื่องบินล่องหนเช่น F-22 Raptor หรือ F-35 Lightning II จะเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศ แต่ F-15C ก็ยังคงมีคุณค่าในสนามรบเนื่องจากมันบรรทุกอาวุธได้มากกว่าเครื่องบินล่องหนหลายเท่า จนถูกขนานนามว่าเป็น รถบรรทุกขีปนาวุธ ในแผนการรบสมัยใหม่ กองทัพอากาศสหรัฐยังใช้กลยุทธ์ผสมผสาน โดยให้ F-35 ทำหน้าที่เจาะเข้าพื้นที่ศัตรูด้วยคุณสมบัติล่องหน ส่วน F-15C อยู่ด้านหลังเพื่อสนับสนุนไฟพลังทำลายล้างสูง วิธีนี้ทำให้ยังคงรักษาโครงสร้างกำลังรบที่สมดุลและมีประสิทธิภาพ ถ้ามองเรื่องความคุ้มค่า F-15C ก็ยังถือว่าแข็งแกร่งมาก แม้จะไม่ล่องหนแต่การที่มันมีพลังเครื่องยนต์สูง ระยะปฏิบัติการไกลและสามารถติดตั้งอาวุธได้จำนวนมาก ทำให้มันยังคงเป็นเครื่องบินที่น่าจับตามอง นอกจากนี้การที่แพลตฟอร์มนี้ถูกใช้งานมากว่า 40 ปีทำให้มีข้อมูลการซ่อมบำรุงและประสบการณ์มากมาย ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเหนือเครื่องบินใหม่ๆ หากเทียบราคาเดิมกับมูลค่าในปัจจุบัน F-15C รุ่นดั้งเดิมอาจดูถูกกว่าเพียง 30 ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อบวกค่าใช้จ่ายจริงแล้ว ราคาต่อหนึ่งลำสามารถแตะ 50 ล้านดอลลาร์ได้ไม่ยากส่วน F-15EX รุ่นล่าสุดมีราคาเกือบ 2 เท่าของเดิมแต่ก็ยังถูกกว่าการจัดหา F-22 หรือ F-35 อยู่มากทำให้หลายประเทศยังคงสนใจ F-15 แม้จะไม่ใช่เครื่องบินใหม่ล่าสุด สรุปแล้ว F-15C Eagle ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบเก่าเท่านั้น แต่คือตำนานที่ยังมีชีวิต มันสร้างสถิติไร้พ่ายในน่านฟ้า มีสมรรถนะและอาวุธที่ทรงพลังมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่สมเหตุสมผล และยังคงได้รับการอัปเกรดให้สอดคล้องกับยุคสมัย แม้ว่าอนาคตจะเป็นของเครื่องบินล่องหน แต่ชื่อเสียงและคุณค่าของ F-15C จะยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์การบินตลอดไป และจะถูกจดจำว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี